บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเก เอกัง มะยัง สมยัง ภควา สัก เกสุวิหารติกปิละ วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัจ จมัตเตติภิกขุส เสหิสัพ เพเหวะอรหันเตติ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิ ปติตาโหนติภควันตังทัสสนานะ ภิกขุสังฆัจจะ อภโข จตุนันสุทธัง สุทธาวาส กายิกานังเทวานังเอก ทโส ยะขังโขภควาสัก เกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวนา มหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิมหจัต มัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันตันติทัสหิ จะโลทะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิตปา ตะตาหิโหนตุภควันตังทะสานายะภิกขุสังฆัจจะยันนุนะปะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกาเมยามะอุปสังกามิตวาภควโตสันติเกปเจจะคาถา ภาเสยามาติ อัฏฐโคตาวตาเสยะ ทาปินามะพลาวาปุริโสสมิชิตัง วาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหัมสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิติภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกันเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาถาอภาสิ มหาสมยะ มะปาวิ มะปานัสมิงเทวกายสมาคตา คะตัมหังอิมังธัมมสมยัง ทักขิตะทักขิเตเยวะ อปะระอาชิตะสังนิตา อัฏฐโขปราโค อัฏฐโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถาอาภาสิตันระภิกขโวธัมมา สมา ทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะ มะกังสุสารถีวะเนตานิคหิตวาอินทรียา อินทรียานิรักขันติ ปัฏฐิตาติอัฏฐโขปรา อปราเทวตา อภวะโต ภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิ จิตวาขีลังจิตวาปาลีสังอินทรขีลัง โอหัจจะมะเนชาเตจารันติสุทธา วิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนา คาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิ เยกิ เยกิเกจิพุทธังสรณังคตายสิ นะเตขมัสสันติอปายาภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรนสันติตี อัฏฐโขภควะภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาสูตุเทวตาสันนิปติตาโหนตุ ตะคะ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเยเต เยปิเตภิกขเวเอ อเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิภควันตานังเอตปะระเมมาเยวะเทวตาสันนิต ติตะเหสุงเสยะถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตะ อนาค ตมัตตฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยะถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตะ ยิสมิงภิกขเว เยวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เยวกายานัง นามามิ สังสุนาถะสาธุกัง มนะสิกโรธทา ภาสิสามีติเอวัมภควาภวัน เอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะรัง ปหิตัตตาสมาธิตา ปะ ปุถุสีหา วะสันลีตาโลมหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทังวิปัสสนะมะวินาวิลา ปุญโญปัจจสเต กตวาวะเนกปิละพันธเท กะปิละพัทธเว อโตอามันตยิสัตตา สาวเกสารเนตระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอปัตตปะ อาตัปปะ มะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังเต สัมปะตุระหุญาณังอมนุสสานังทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังทะ อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัสสทุง อเปเกนันทมัทธขุงทิสาสภา ภุกาอาหุงตัจจสพัง อภิญญายะวะ อวะ วะวะขิตวานิจักขุมาตโตอมันตายิ สัทธาสาวะเกสรเนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตาสามิ คิราหิอนุ ปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิละทัตตวาอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนังสหัสสาสัง เหมะเทวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายักขานัน นานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภูมิโร ราคะหะหิโกเว เวปุลัสสะ นิเวสนัง พินโยนังสตาสะ หัสสังยักขานังปะ ยิสุ ปะยิรุปาสติภูมิโรราชะคะหิโกโสปคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทาตระโขปทาสติ คันทัพพนังอาอาภี อาธิปติ มหาราชายาสัสสิโส ปุนตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณังจะทิสังราชาวิรุฬโห ตปะสาสติ กุมภานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อิทะนามา มหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวี รุณปโขปสาทติ นาคานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส พุนตปิสัสสะพะหะโว อิทธมานาพหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตระจะทิสังราชากุเวนโรตปสาสติยักขานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุตินมันโทวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังตถะรัตโขทักขิเนเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเรโวอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตายจตุโรทิสาพันลับละมานาอัฏฐสุงเวนกาปิละวัฏเททเว เตสังมายามิโนทาสาอาคูวจนิกาสทามาเยมายากุ เวนทุเวเวเกรนทุ วิภูจะวิทูโตหะสะ จันทโน กามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปทานาโอปมัจโย จะเทวัสสูโตจะ มาตลี จิตตเนโนจะคับคันทัพโพ นะรารานะโรราชา ชโนสโภอคูปัจจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสะ เอเต ชัจเจจราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทนามาโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง อาคาทูนาภาสนาคา เวสาลาสหตัจจสา กัมพลัตตะสตลาอาคู วายาคาสหัส ยาติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เวระวันโนมหานาโค โสปะคะสมิติงวนัง เยนา เยนาคะราเชสหสาสรันติ ทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวะระ เตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสต นามะ อัพพยันตทา นาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สัน หาหิวาจาหิอุปทยันตา นาคาสุปันนาสรนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมัทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสเวสเสเต อิทธิมันโตยสัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมา มหาพิสมา อสุราธานะเวคัสสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโท นะมุจีสห สหัสสตัจจะ ภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะ มามะกา สันไนติหาภลิงเสนัง ราหุพันธมุปอาคมุง สมาโยธานิพันธเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยปทาคมุง วารุกาวารุณากรุณาเทวา โสโมจะสะสะสาสหะ เมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายาสัสสิโน ทะเสเตทัสสกายาสา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสีโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหสลี จะอสมาจะ ทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุริทิขา สุริยัสสูป นิสาเทวา สุริยมาคูปรักขิตา นักขัตตวานิปุรักขิตวาอาคูมันทลาภาหะ วสุนังวาสโกเศโธโส โกปะคะปุรินทโกทะเสเตทะสกทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวนังอาคาถูสหภูเทวาชลมัคคิ สิขาริวะ อาริธกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพานิสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตะ จะเอเนชกา สุยเลยะรุจิราอาคู อาคูวา สัตวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสะภากายา สพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสิมิติงวนัง สมานะสมหาสมานา มานุสามานุ สุตตมา กิทธาปทุสิกาอาคูอาคู มโนปทุสิกาอา คาทูส อะถาคูหะระโยเทวา เตสะโลหิตวานิโส ปารคาปะมหาปารคา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสกากายา สัพเพมนัต ตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากโร การุมหาอรุณา อาคูเวทนาสะสหัส โอ ทาตะไคหาปโมคขาอาคูเทวาวิจิตคณา สทามัตตาหาระ คัจฉา มิสกายะ จะยะสัสสิโน ทนายังอาคาปุชุนโน โยทิสา อภิวัสสันเต ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนังเขมิตาสุติวายามากัตถวาจายสัสสิโนลัมพิตากาลาลามัสเสถาโชตินามาจะอะสวานิมานะ นิติโนอาคูอาคาถูปะระนิมิตา ทัสเสเตทัสสภากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุตินมันโตยาวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นานัตวะเยยะอัจฉังหุ อาคัจฉุงเยจัจเจ สทิสาสห ปวุฒชาติมัง มะขีลัง โอคตินนะมะนาสวัง ทัก เมโขตระนังนาคัง จันทวะสะอสิตาติตัง สุพรหมะปรมุตตาจะปุนตาอิทิมโตสุขัง สุนังกุมารโรตินสิน ติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานัง มหาพรหมทิติทิติ อุปนันโทชุตินมันโท พิสมา พิสมากายโยยัสสสิโส ทะเสถะ อิสราอาคู ปัจเจวกวะวสวัตติโน เตสัจจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิพันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะตัณหังกะมันทิยัง เอทะคันหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธมันทุโว สมันตาปริเว ปริวารีทะ มาโวมุจจิตถะ โกจินัง ทิติ ทัตถมหาเสโน กันนะเสนัง อ เปสยิ ปานินาตระมาสัจจะสรังกัตวาเถวรัง ยะถาปวุสโก เมโคธนัสสัตโตสวิชุโก สัทธาโสปจุทาวิติ สังพุทโกอสยังวะเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะ วะวิขิตวานะขิจุขมา จักขุมา ตาโตอามันตยิสัทธา สาวเกสารเนเตนะ มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาคัปปมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสารนัง วีตาราเคหิปัง ปกามุง เนสังโลมัมปิ อิชยุงสเพวะชิตา สังคามา พยาติตาสยัสสิโน โมทันติสุหสภูเตหิ สาวกาเตชเนสุทิตา